โครงการเขาติดโซลาร์เซลล์ให้บนหลังคาทุกหลังเลย ดีงามมาก บ้านแค่ 4 ล้านกว่าบาทเองนะคะ ไฟฟรี มันสามารถประหยัดค่าไฟได้ถึงปีละเป็นหมื่นเลยนะ work ไปเช็คว่าไฟฟรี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 ประหยัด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 ใช่ ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีครับ เสนาลำลูกกาคลอง6ภูมิใจที่จะต้อนรับครับ ขออนุญาตแลกบัตรครับ
สวัสดีค่ะได้เลย ขอบคุณนะคะ
ติดต่อส่วนไหนของโครงการครับ
มาดูบ้านค่ะ
ครับผม
มาอยู่เลยได้ไหม บัตรแข็งด้วย ตักตัก สวัสดีครับ ไปดูกันดีกว่า โอ้ยถ้าแดดมันจะร้อนขนาดนี้นะคะ บ้านทุกหลังเนี่ยควรจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาจริงๆนะ คือแก้วคิดอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านสาย low-tech มากเนี่ย เราจะไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ที่ไหน ร้านสะดวกซื้อก็ไม่มี ประหยัดไฟหรือเปล่า ดีหรือเปล่า work หรือเปล่า โอ้ย มันเป็นแค่ความฝันค่ะ แต่วันนี้นะคะ แก้วพามาดูที่นี่เลยค่ะ โครงการเสนาวิลลำลูกกาคลอง 6 นะคะ เขาติดโซลาร์เซลล์ให้บนหลังคาทุกหลังเลย ดีงามมาก และบ้านแค่ 4 ล้านกว่าบาทเองนะคะ แต่สเปคข้างในอ่ะเหมือนบ้าน 10 ล้านกว่าเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาที่จอดรถที่เวลาเขาจอด 2 คันเนี่ยบ้านไหนเป็นบ้าง ลูกเปิดประตูคันหนึ่งไปชนอีกคันหนึ่งตุ้มเนี่ย มันปวดใจมากค่ะ ที่นี่คือแก้ปัญหาเลยแยกฝั่งค่ะ ฝั่งหนึ่งคันหนึ่งฝั่งหนึ่งคันหนึ่งค่ะ ลดปัญหานี้ได้เลยทันที และด้านหน้านะคะ จะเห็นว่ามันยังมีที่โล่งเหลืออยู่จริงๆแล้วคือจอดจักรยานก็ได้ มีตู้เก็บของไปวางก็ได้นะคะ ไปดูข้างในกันนะ เสนาวิลลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบคลองลำลูกกา เดินทางสะดวกมาก สามารถเชื่อมต่อถนนได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนลำลูกกา ถนนรังสิตนครนายก ถนนนิมิตรใหม่ และถนนวงแหวนกาญจนาค่ะ ที่สำคัญอยู่ใกล้ทางพิเศษฉลองรัช ด่านจตุโชติด้วย ยิ่งทำให้การเดินทางเข้าเมืองและออกนอกเมืองเนี่ยง่ายและสะดวกมากขึ้นเลยค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบทุกอย่างเลย ใกล้โรงเรียนไตรพัฒน์ห้างใหญ่ๆก็มีให้เดินหลายห้างเลยค่ะ โรงพยาบาลระดับมาตรฐานมีครบเหมือนกันค่ะ ที่นี่นะคะ มีบ้านให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮม พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 138 ตารางเมตร ไปจนถึง 190 ตารางเมตรเลยค่ะ และบ้านที่แก้วพามาดูวันนี้นะคะ เป็นบ้านแบบโอเรนาพื้นที่ใช้สอย 151 ตารางเมตร อยู่บนพื้นที่เริ่มต้น 39.6 ตารางวาค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันค่ะ <laughs> ร้อนมากค่ะ มีส่วนไหนของกรุงเทพไม่ร้อนบ้าง แต่จะบอกว่าสายแม่บ้านทุกคนจะชอบแดดมาก เพราะว่าแดดมาซักผ้าด่วน 2 คือแดดมาค่าไฟลดนะจ๊ะ เพราะอะไร เพราะว่าที่เสนาเนี่ยเขาติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ฟรีที่หลังคาบ้านทุกหลังเลย 2 กิโลวัตต์ และสามารถที่จะเพิ่มได้ด้วยนะคะ เป็น 5 กิโลวัตต์ก็ได้ 2 กิโลวัตต์คืออะไร นี่เลยกลางวัน เปิดแอร์ตัวหนึ่งสบายๆ เปิดทีวี เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมง ไฟฟรี มันสามารถประหยัดค่าไฟได้ถึงปีละเป็นหมื่นเลยนะ work แต่จริงๆก็มีคำถามนะ อ้าวแล้วถ้ามันเสียล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าประหยัดอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สามารถที่จะกดผ่านแอปเสนา 360 Service ซึ่งเขาพัฒนาแอปมาเพื่อเราโดยเฉพาะ เข้าไปเช็คว่าไฟฟรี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 ประหยัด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  ใช่ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นกัน บ้านเสนานะคะจะเป็นแนวลึกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพื้นที่จาก living room นะคะ มา dining room เนี่ยตรงเนี้ยคือมีพื้นที่เหลือ จริงๆนะ <laughs> คือมันยังกว้างอยู่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือสามารถเป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ มันก็นี่เลยมีสวน ให้ด้วย เพราะว่าพอบ้านแนวนี้เนี่ยเราจะสามารถ take view สวนได้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็มีความ privacy เล็กๆ ว่าถ้าคนนึงดูทีวีก็จะแบบโอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถวางโต๊ะที่สามารถทานข้าว 4-6 คนได้เลย และยังมีพื้นที่เหลือๆเลย มันกว้างดีนะ เดี๋ยวไปดูในครัวกันค่ะ แม่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ยุคอินเดียนแดงก็ตาม จะต้องอยากได้ครัวที่มัน proper คือใหญ่พอทำอาหารได้ ผัดกะเพราแล้วมันไม่ กลิ่นหอมให้จามฟุ้งไปทั้งบ้านนะคะ เพราะว่าครัวที่นี่เนี่ยนอกจากใหญ่แล้ว เขาแยกเป็นสัดส่วนจากตัวบ้านเลย ลานซักล้างที่นี่ค่ะ คือปูพื้นไว้ให้เสร็จแล้ว กว้างดีด้วยนะ แล้วตรงนี้ค่ะใส่เครื่องซักผ้าไปเลย 2 เครื่อง เชื่อแก้ว ใส่ไปเยอะๆ ดีชีวิตดีแน่นอน ส่วนจะตากผ้าไปตากทางนู้นนะ นี่เลยค่ะ จริงๆทางเข้าหลักของบ้านเนี่ยคือตรงนี้มากกว่านะ เพราะว่าเปิดเข้าไปก็คือลงรถเลยค่ะ ลงจากรถก็ส่วนใหญ่ถือของหนักๆเข้าทางนี้ ใครดูทีวีอยู่เราจะได้ไม่กวนเขาค่ะ และห้องน้ำข้างล่าง มาดูมาดูมาดู ห้องน้ำที่นี่นะคะ คือไม่ใช่แค่ powder room เพราะว่าสามารถที่จะอาบน้ำได้เลย สิ่งที่ชอบมากอย่างหนึ่งคือ นี่ค่ะ ไม้ปาเก้ จะบอกว่าแก้วนะ ไปดูบ้านมาหลายโครงการมาก แล้วก็จะค้นเพราะว่าไม่ค่อยมีใครใช้ไม้ปาเก้อีกแล้ว เพราะว่ามันแพง แล้วมันต้องใช้ความประณีตในการติดตั้งมาก แต่มันดีอ่ะ คือเวลาถูพื้นสะอาดๆนะ พื้นมันจะดึบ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  จริงไหมลูก ชอบมาก สเปคเหมือนบ้าน10 ล้านเลยค่ะ เนาะ ชาดาอยู่เสนาปลอดภัยหายห่วงจริงๆค่ะ เพราะนอกจากจะมีรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงแล้ว มีกล้อง CCTV ให้ด้วย และในตัวบ้านเอง จะบอกว่าเสนาอ่านใจแม่บ้านที่มีลูกเล็กอย่างแก้วจริงๆนะ เพราะว่าเขาติดตั้งนี่เลย สัญญาณเตือนภัยพร้อมปุ่มฉุกเฉินด้วย ปุ่มอยู่ไหน อยู่ในแอปค่ะ แอปที่มีดูได้ว่าเราประหยัดไฟเท่าไหร่ นั่นแหละ ถ้าเกิดใครเข้าบ้านตอนเราไม่อยู่บ้านเนี่ย มันจะเตือนมาที่มือถือเราเลย ห้อง Master Bedroom ค่ะ ความดีของห้องนี้อย่างหนึ่งคือเขามีเวิร์กตรงนี้ไว้ให้นะคะ ก็คือจะบิ้วก็ได้หรือจะเป็นตู้เสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ได้เนี่ย ทั้งแผงนี้เลยบ้านมันจะไม่รกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจริงๆไม่มีให้นะคะ อันนี้เขาบิ้วมา ซึ่งเป็นความคิดที่ดีนะ เพราะว่าบิ้วคือไม่ใช่กระจกอย่างเดียวอะค่ะ ให้มันเป็นแบบบานแน่นๆอย่างนี้แกว่ามันเก็บเสียงได้ดีเลยค่ะ จะแต่งตัวโครมครามข้างในหน่อยใครนอนอยู่หลับสบายค่ะ ไม่มีปัญหา และตรงนี้ และตรงนี้มันคือระเบียงที่ออกมาจาก Master Bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างไงเลยทำได้ โอ้ ชอบตรงนี้นะ จริงๆเนี่ยไอเดียที่ดีมากเลย เพราะว่ามันสามารถแยก Master Bedroom กับ Walk-in Closet ได้จริงๆ แล้วเป็น Walk-in Closet ที่เอาก็จริงคือมันก็ใหญ่ดีนะ ตอบสนองนี้ผู้หญิงอย่างเราเลย จะใส่ตู้ตรงนี้ ใส่ตู้ตรงนี้ คือดีงามมาก อ๋อ แล้วจริงๆนะ อันเนี้ยถูกต้องมาก ควรจะบิวไปถึงข้างบน เพราะว่าอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้ ขึ้นไปค่ะ นี่ห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ชอบสุดคือเขาให้ไอ้บานเนี้ยฟรี <laughs> อันนี้สำคัญมากนะ เพราะมันแพง และก็คอนเซปต์ made from her ที่เขาอ่านใจแม่บ้านอย่างเรา นั่นก็คือมีเก้าอี้ให้นั่งค่ะ ส่วนนี้ห้องนอน 2-3 นะคะ เท่ากันเป๊ะๆค่ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน <laughs> ว่าห้องไหนจะได้เยอะกว่ากัน แล้วก็แชร์ห้องน้ำนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องก็จะใหญ่ขึ้นมากจริงๆ เดี๋ยวมาดูห้องนี้นะคะ ซึ่งกระจกเขาก็จะบานใหญ่แสงสว่างอูฟูมากเลย แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าจะบิ้วหรือไม่บิ้วก็ได้นะคะ ก็คือถ้าบิ้วเนี่ยมันก็จะได้เรียบร้อยอ่ะมันมีที่เก็บของข้างบนได้ด้วย แล้วก็มีหน้าต่าง2ด้านเนี่ยเปิดไปเลยกลางวันลมโฟลว์แน่นอนค่ะอ้อแต่กลางวันไม่ต้องเปิดหน้าต่างสินะ เพราะที่นี่ไฟฟรีตอนกลางวันลืมห้องนอนที่3นะคะ จริงๆบ้านไหนที่ลูกยังไม่อยากแยกไปนอนเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนห้องนี้เป็นไม่รู้สิ ห้อง walk-in closet ของคุณแม่ ถูกต้อง จริงไหมลูก ถูกไหมคะ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้อง work from home study from home ห้องนี้ได้สบายมากเลยค่ะทำอะไรก็ได้ ส่วนกลางที่นี่นะคะสวยมากจริงๆค่ะ มีคลับเฮาส์ใหญ่เลย 2 ชั้นด้วย และสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือด้วยค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ มีโซนพักผ่อน มีสนามเด็กเล่น มีลู่วิ่งนะคะ จริงๆทุกคนในครอบครัวเนี่ยมาที่นี่ได้เลย แก้วนะคะเป็นคนที่หลังเลิกเรียนเนี่ยอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเขาได้มีกิจกรรม outdoor นะคะ ได้มาว่ายน้ำได้มาวิ่งเล่น ส่วนแม่ค่ะ เดี๋ยวจะรอบนลู่วิ่งที่คลับเฮาส์ด้านบนค่ะ เพราะว่าดิฉันขออยู่แอร์เย็นๆดีกว่าอ่ะคำว่าแอร์ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคลับเฮาส์ที่นี่นะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนค่ะ ประหยัดค่าส่วนกลางไปได้อีกนะ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ใช่ไหมเป็ด มี 3 สิ่งนะคะที่โครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 ที่แก้วประทับใจจริงๆเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือประหยัดไฟจริงๆ เพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์ให้ แล้วก็มีระบบ SOS 24 ชั่วโมง แล้วก็มีเรื่องที่จอดรถที่ทำให้รถดิฉันไม่บุบอีกต่อไป จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับเขาอ่านใจแม่บ้านได้จริงๆนะ เพราะว่ามันคือเข้ากับคอนเซปต์ของโครงการจริงๆว่า made from her นะคะ ก็คือเกิดจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รายละเอียดที่ผู้หญิงเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจอารมณ์แม่บ้านอย่างแก้วจริงๆค่ะ และที่สำคัญที่นี่นะคะ มีบริการหลังการขายที่น่าประทับใจมากค่ะ ซึ่งอันนี้จริงๆ แก้วต้องการมากเลยนะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาไม่ได้ติดแล้วติดเลยนะคะ เขายังมาเช็คให้เราเรื่อยๆ หลังจากนั้นด้วย และที่สำคัญนะคะแอปพลิเคชัน 360 เนี่ยก็คือพัฒนามาให้ลูกบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการเช็คว่าประหยัดไฟจริงหรือเปล่า หรือระบบ SOS ที่จะยิงเข้าแอปมา อันนี้ก็มีให้ทุกบ้านเลยค่ะ โครงการเสนาวิลนะคะ มีบ้านราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2.5 ถึง 6 ล้านบาท แต่ว่าแบบบ้านที่แก้วพาไปดูวันนี้นะคะโอเรียนาเนี่ยเริ่มต้น 4.5 ล้านบาท แต่จะบอกว่าของที่ให้เนี่ยมากกว่าราคาบ้านแน่นอนค่ะ ต้องเข้ามาดูด้วยกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันรวมใช้ไฟฟรีตลอดวันด้วยกันกับเสนาวิลค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ